ห้องอาหารด้านล่างเมื่อคืนนะคะ น้ำใสมาก แล้วก็ร้อนด้วยน้ำอุ่นเหมือนที่เมืองไทย นี่ที่เราเลือกมา ยังแอบส่องลูกและสามีข้างล่างเหมือนเดิม สวยมากจริงๆเลย
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางกลับฝรั่งเศสกันนะคะ คืนนี้เราจะพักกันที่บาร์เซโลนาแล้วพรุ่งนี้ไปต่อค่ะ ระยะทางทั้งหมด สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร นี่คือบรรยากาศข้างทางแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?
ตรงนี้เป็นเขื่อนที่ใหญ่ยาวและสวยมากๆเลยค่ะ
Till Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm, yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday.
โอ้ยนั่งรถมา สิบสอง ชั่วโมงในที่สุดก็ถึงสักทีนะคะ ปวดเมื่อยไปหมดเลย เช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ ถ้าไม่ได้ไปพักในบาร์เซโลนานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการยุ่งยากวุ่นวายรถติด
โรงแรมมี สาม ห้องอาหาร สองสระว่ายน้ำ มีสปา ฟิตเนส อยู่ชั้นบนสุดค่ะ ซาวน่าก็อยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะ วิวดีมากค่ะ
You know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay In bed and watch the world go by. Go on by. Take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up?
อันนี้เป็นบาร์ของห้องอาหารโซนหน้าสุดติดริมหาดนะคะ
It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a sunray, you know we can pull it from.
ลุงและสามีเขาอยากทานอาหารอิตาเลียนนะคะ ส่วนทัชอยากกินอะไรที่เป็นแบบ snack tapas เล็กๆง่ายๆ กินนิดเดียว
สวยงาม กุ๊บกิ๊บ อันนี้โรงแรมที่พักของเรา ก็จะประมาณนี้เลย อยากกินแค่ง่ายๆอย่างเงี้ย เออ ฉันเพิ่งเคยกินชีสเค้กที่นี่เป็นครั้งแรก ไม่รู้จะเป็นยังไงเลย โอ้ยห้องเราอยู่ตรงนี้อ่ะ เลิศไหม สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นี่คือวิวตอนเช้านะคะ วิวจากที่ห้อง ระเบียงห้องกว้างมาก อยากจะบอกว่าตื่นเช้ามาก็ร้อนมากเลยนะ จริงๆ มันร้อนมาก มีคน enjoy แต่เช้าแล้วหนึ่ง สิ่งที่สามีบ้านนี้ชอบที่สุดคือการได้นั่งดื่มกาแฟดีๆ จิบกาแฟ แล้วก็ดูทะเล แต่ว่าได้ยินเสียงแวบๆว่ากาแฟไม่อร่อย <laughs> น่าสงสาร แต่วิวดี ที่ตื่นแต่เช้ามาเพื่อมานั่งดูแค่นั้น เขาชอบของเขาเนาะ ชอบมุมหน้าห้องตรงนี้ที่สุดเลยอะ ชอบความที่มันมีต้นปาล์ม เราไปแอบส่องห้องอาหารข้างล่างกัน ของลูกและสามีอยู่สระว่ายน้ำ โอ้ ห้องนี้หรูหรามาก
ถัดขึ้นมาบนชั้นห้านะคะ มีฟิตเนสสปาซาวน่าอยู่บนชั้นนี้ค่ะ ไปดูกัน
ยังแอบส่องลูกและสามีข้างล่างเหมือนเดิม
ว้าว มีอ่างจากุชี่พร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ข้างบนสวยมากจริงๆ มองเห็นทะเลแล้วก็สนามกอล์ฟนะคะ รอบๆเนี้ยเป็น เอ่อ มุมที่สวยมาก เป็นวิวพาโนรามาเลยนะคะ ตรงนี้ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
สวย
เอาจริงๆห้องนี้ทัดส่องอยู่ตั้งนานนะ มันคือห้องอะไร ปรากฏว่าไปดูตรงเงาตรงนี้ค่ะ เงากระจกเนี่ยค่ะ อ้าว ห้องซาวน่า โอ้โห วิวข้างนอกเลิศมากนะคะ ถ้าได้มานั่งตรงนี้นี่คือสุดยอดแล้วค่ะ สองคนพ่อลูกเขา enjoy ในการใช้สระว่ายน้ำมากๆค่ะ มาตั้งแต่สระว่ายน้ำเปิด ลงเปิดประเด็นคนแรก เปิดสระคนแรกเลยค่ะ นี่ก็ปล่อยเข้าไปค่ะ ทัชดูวิวข้างบนดีกว่า สวย ทัชชอบอะไรแบบนี้มากกว่า อันนี้เป็นฝั่งด้านหน้าของโรงแรมนะคะ มองจากชั้นห้า ลงไปจะเป็นตรงนี้ ข้างๆตรงนี้เป็นห้องจัดเลี้ยง ห้องนันทนาการค่ะทุกคน
อันนี้เป็นห้องนันทนาการนะคะ
ใครจะมาเล่นอะไรก็ได้นะคะ เผื่อแบบมีลูกมีเพื่อนมีอะไรมาอย่างงี้แบบ relax อยาก relax มานั่ง enjoy อะไรอย่างงี้เนาะเมื่อคืนทัชไม่เห็นหรอก
มีโต๊ะพูลให้เล่นด้วย
เพราะว่ามาถึงก็ดึกแล้วเหนื่อยแล้ว
ข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำ
เหนื่อยมากๆ นั่งดื่มนิดๆชิลๆแล้วก็ขึ้นไปนอนเลยค่ะ
ที่มีจากกุชิ
สลบ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนี้เป็นแบบนี้เนาะ
จะต้องเป็นคนที่มี เอ่อ การ์ด คีย์การ์ดของห้องเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้ามาได้ คนภายนอกเข้ามาไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นรถไฟ น่าจะเป็นรถไฟฟรีนะคะ แวะมารับที่โรงแรมแบบนี้ทุก สิบห้า นาทีค่ะ ทุกคนขึ้นไปได้เลย เผื่อใครอยากไปเที่ยวในเมือง ดูดดื่มอากาศดีๆ ก่อนที่จะกลับไปฝรั่งเศสไปสู้กับฝนและลมนะคะ ก็ดูดดื่มกับแสงแดดอุ่นๆ สี่สิบ องศาบวกๆไปก่อน สี่สิบสอง องศาเลยนะคะวันนี้
ลานจอดรถข้างล่างจ่าย ยี่สิบห้า ยูโร จอดได้ทั้งแบบไฟฟ้าแล้วก็ธรรมดานะคะ ดูดฝุ่นได้ด้วย เลิศอะ มีรถจักรยานให้ใช้ด้วยนะ เป็นของโรงแรม
ไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมาอีก
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?
อยากจะบอกว่าหาที่จอดรถยากมากๆค่ะ
Ask for much.
วนอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้ว
All I want is sleeping on a Sunday.
ต้องมายืนรอคิวก่อนนะ ไม่งั้นละอด คนเยอะ นี่ที่เราเลือกมา ในที่สุดก็ได้นั่งชิวๆนะคะ ว้ายอันนี้เป็นเป็ด มีคัสตาร์ด มีชีสเค้ก แต่กินไม่ไหวละ อ่า นี่คือค่าเสียหายทั้งหมด จากค่าเสียหายนั้นเขานับไม้เอานะคะ มันจะมีไม้ที่เราเอามาใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เขาเก็บไปหมดละ นี่นะคะ หลักเกณฑ์การนับไม้ราคาเขา
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And If we want a sun ray, you know we can pull it.
โอ้ฝรั่งเลี้ยงลูกกับพี่ไทยเลี้ยงลูกนะคะ พี่ไทยนี่ลูกเล็กๆสองเดือนสามเดือนหกเดือนยังไม่ค่อยเอาออกจากบ้านนะคะ นี่สามเดือนเขาพามาแล้วค่ะ
From the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I.
น้ำใสมา กแล้วก็อุ่นร้อนเหมือน ที่เมืองไทยเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศ
Mm.
สี่สิบ บวกๆนะคะ
Proud of my work, I turn away. We don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by. Take your time. The world can wait.
An hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a sunrise.
เราไปกินข้าวกันที่นี่นะคะ เมื่อกี้
แวะซื้อของขึ้นรถทัดเพองีบไปแป๊บเดียวถึงฝรั่งเศสแล้วค่ะ นี่คือเส้นทางที่เราเดินทางกันในวันนี้นะคะ แวบเฉียวผ่านทะเลแถวเปอร์ปิยองมานิดนึงนะคะ ได้เห็นทะเลของฝรั่งเศสนะคะ เป็นครั้งแรกที่ทัดเดินทางมาเส้นทางนี้นะคะ ทุกทีจะเดินทางทางเหนือของสเปนค่ะ ไม่เคยเดินทางฝั่งบาร์เซโลนาสักที นี่เป็นภูเขาสูงๆ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากจริงๆอ่ะ ในความเป็นจริงอ่ะมันสวยกว่านี้มากค่ะ แต่ว่าในกล้องอ่ะมันถ่ายได้แค่นี้จริงๆ คือมันทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งอลังการมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้คุณสามีเคลมว่าจะพาไปดูสะพานที่สูงที่สุดของฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปค่ะท้องฟ้าปิดฝนจะตก โอ้ยมาถึงแล้วทุกคน สองจุดห้า กิโลเมตร โอ้แม่เจ้า อะไรจะยาวขนาดนี้ ทัดไม่ได้หาข้อมูลก่อนหน้านี้เลยค่ะ ขอบอก สามีบอกว่าเธอมองตรงขวามือสิ โอ้โห ใครจะอยากมองคะคุณ ยังกะเหวอะค่ะ สูงมาก อยากให้ทุกคนเห็นด้วยสายตาตัวเองมากๆเลย อยากได้ให้มาสัมผัสนะคะ ทั้งกลัวทั้งเสียว แต่มันสวยมากๆค่ะ เขาว่ากันว่าสะพานนี้คือสะพานที่สูงที่สุดของฝรั่งเศสนะคะ สะพานมิลูมีความสูง สามร้อยสี่สิบสาม เมตร และมีความยาว สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าตอนที่อยู่ข้างบนนั้นนะ แอบกลัว แอบหลอน แล้วก็มันก็สวยค่ะ สวยมากจริงๆ สมคำล่ำลือสมกับราคาที่เขาได้จ่ายไปนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
รีวิวห้องพักที่บาร์เซโลนาค่ะ ก็ไม่ติดบาร์เซโลนาเลยหรอก ก็ใกล้ๆก่อนที่จะถึงนะคะ อันนี้เป็นห้องนอน มีตู้เสื้อผ้า มีทีวี อันนู้นเป็นวิวข้างนอกนะคะ ที่นี่มีบัลคอนี่มีใหญ่มาก ระเบียงใหญ่มาก อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น นี่เป็นห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นมีโซฟาซึ่งเปิดเป็นที่นอนได้นะคะ มีโต๊ะ มีทีวีอีกเครื่องหนึ่ง มีครัว ซึ่งข้างในมีอุปกรณ์ มีถ้วยชาม มีหม้อ มีอะไรให้ครบ